สวัสดีครับ สวัสดีคุณวิไลลักษณ์นะครับ ครับอ่าปัจจุบันนี้ก็ทำงานอะไรอยู่ครับ
สวัสดีค่ะ ขายก๋วยเตี๋ยวอยู่บ้านหันค่ะ
ครับเปิดร้านอาหารนะครับ อาหารตามสั่งนะครับ อยู่บ้านหันนะครับอ่าใครสนใจก็แวะได้นะครับอ่าทีนี้นะครับ อยากจะสอบถามคุณวิไลวรรณนะครับววิไลลักษณ์นะครับอ่าว่าทานตัวนี้เข้าไปแล้วมีอาการอย่างไรบ้างตอนตอนที่ทานนะครับ
อ๋อตอนตอนตอนแรกมันจะออกอาการเลยค่ะว่าเราเป็นอะไรบ้าง
ครับ
พอสักพักมันจะดีขึ้นแล้วสดชื่นเลยค่ะ
ครับ อืม
ทานดีจริงค่ะ
แล้วแล้วมันวิ่งไปที่ไหนตอนแรกครับ
วิ่งไปที่ท้องเลยค่ะเพราะว่า
อ่าวิ่งไปที่ท้องเลยเนาะกระเพาะอาหาร
กระเพาะ เพราะว่าเป็นโรคกระเพาะนานแล้ว แต่ว่า มันหายแล้วพอมากินตัวนี้มันบอกเลยว่าเราเป็นอะไรบ้าง
อืมครับ
มันเป็นตรงไหนเป็นตรงนั้นเลยเอ้ยมันไปตรงนั้นเลยค่ะ
วันนั้นวันนั้นไม่ได้ถ่ายคลิปคุณวีไลลักษณ์ไว้นะครับ เพราะว่าเห็นหมูบเอเลดเอหมูบเลย
หมู <laughs> วันนั้นไปไม่ได้เลยค่ะ ต้องรอประมาณห้านาทีให้ยาหายออกฤทธิ์ก่อน
<laughs> ครับ
พอหายออกฤทธิ์แล้วก็ดีขึ้นเลยค่ะ
อ่า ครับขอบ
ก็เลยซื้อไปกินเลยค่ะดีมาก
ขอบคุณขอบคุณคุณวิไลลักษณ์นะครับ
ค่ะ
อ่านะครับ ใครสนใจอยากจะทานข้าวทานอาหารผ่านมาที่อ่าสามแยกบ้านหันนะครับ ก็อ่าทานอาหารตามสั่งที่ที่สามแยกได้นะครับ
ร้าน
ร้าน
ค่ะร้านก๋วยเตี๋ยวใส่ใจเชิญเลยค่ะ
อ่าร้านก๋วยเตี๋ยวใส่ใจนะครับ ครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดี